เอาละครับสวัสดีครับทุกท่าน อยู่กับเราช่อง KINGDONG รีวิวมา อันนี้เราจะใช้ การรีวิวที่ตรงไปตรงมานะทุกคน ฟานบูเตรง คือผมแต่งมาแล้วทุกคนผมเจอสูตร ผมว่าที่ผมแต่งเนี่ยกำลังสวยเลย6 8 4 13เดี๋ยวจะให้ดูค่าพลัง auto นะ แล้วกดออกมาทำไมเนี่ย นี่นะ ถ้า auto เหรอถ้า auto ก็จะได้แบบ พลังแบบเวอร์อ่ะใช้คำว่าเวอร์เลย อ่ะมง92เกมรับมีแต่9โอ้โห90ทุกอย่างอ่ะ มีแต่ speed อะ speed เตะแรง แล้วก็ นั่นแหละความเร็วตอนปลายอะหาย เนี่ย jump 95ไอ้พวก jump เนี่ยร่างกายเนี่ยหนาตึก stamina 7ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะสำหรับใครจะเล่นสายนี้ แต่ ผมไม่โอ <laughs> มา นี่นะใครลองดูนะ6 8 4 13นะ ใช่ไหมถูกยัง ให้ถูกกันนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งแหละผมไม่เอาจำเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาสูง197อ่ะ เกือบ2 เมตรอะทุกคน เกือบ2 เมตร เข้ามาในสไตล์The Destroyer นะทุกคน มงแค่ไม่ต้องแตะ90ก็ได้สำหรับส่วนตัวผมนะเพราะเขาสูง แล้วเขาจะมีค่าพลังจำด้วย คือเอามาตรง speed เตะแรง stamina ดีกว่าสำหรับผมนะ นั่นแหละ เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวลองรีวิวเลยแต่ผมจะเล่นหลัง 4 3 1 2 นะแผนนี้จะได้โชว์เกมรับด้วยโอเคเด่นๆเลย ไปเจอกันในเกมทุกคน ไปดู เกม2มา เริ่มเลย เกมแรกเหมือน ผมว่าผม ยังไม่พร้อม <laughs> มันเป็นเกมแรกด้วยไง แล้วแบบเครื่องยังไม่ร้อนแบบ ผมนี่แหละยืนตำแหน่งไม่ดีโอ้โหนั่นจะโดนอีกแล้ว โอ้โห บุฟฟอน มารีวิวบุฟฟอนดู แบบ super save โอ้โหไม่รู้ว่าจะให้ดูไฮไลท์หามเลย มา เอาแล้วเริ่มแผงลิ้นแล้วนะบุฟฟอนเริ่มแผงลิ้นแล้ว ชวาเมนดี เฮ้ย เฮ้ยใช่ปะ อุ้ยใช่ปะ โอ้โห รั่วกัน โอ้โหบุฟฟอนจัดบอกเลยรีวิวบุฟฟอนแทนได้ไหมเอาไหม เฮ้ยดูฟานบูเตงฝั่งนู้นก็ฟานบูเตงนะ ถ้าเรายิงได้ก็นั่นแหละถ้าเขายิงได้ก็นั่นแหละดูเอา สวย มาดีเลย เฮ้ยโอ้โหคูนเดอ้าวติดนะ เฮ้ยโอ้โห เปิดผิดอีกแล้ว ยังไม่เข้ามือยังไม่เข้ามือหมงแย่งมา แบ็คแฮมโอ้ หมดคำจะพูดเลย มันโล่งๆจ่อๆใครเซฟวะ บึ้มโอ้โห มอง ชาเมนดีฟานบูเต็ง ไปละ หลุดแน่นอนโอ้โหหลุดไปนะมึง เอ้า คืออะไรอ่ะ คือช็อตอะไรเมื่อกี้ทำไมบอลปิ้นขึ้นมา ทุกอย่างเกิดเร็วครับทุกคน มอง มงขึ้นมา ถือว่าครึ่งแรกเรายังไม่ต้องทำอะไรดีวะ นี่ไง ฟานบูเต็งสาดไปเลย เอาว่ะเฮ้ยอย่าบอกว่า โอ้ยฮะ ไม่มีใครโดนบอลเหรอเมื่อกี้ฝั่งเรา โอ้โห คุณพระ คุณพระคุณเจ้า ผมไม่กล้าปล่อยอ่ะผมไม่กล้าปล่อยให้เนี่ย เป็นตัวอย่างนากาตะที่ผมรีวิวใช่ป่ะเอ้ยเอายังไม่ออกอีก อย่างนากาตะที่ผมรีวิวมันแบบเขาคือเขาเด่นตั้งแต่เกมแรกอย่างเงี้ยโอเว่นน่ะอันนั้นคือจับเปิดปุ๊บแล้วก็เอามารีวิวเลยอ่ะแล้วมันก็เข้ามือเลยอ่ะ อย่างผู้รักษาประตูผมเล่น2เกมนะที่ผมรีวิวอ่ะ ส่วนฟานบูเตงน่ะ ผมเล่นมาจะ10เกมแล้ว ผมรู้สึกว่า มันบอกยากอยู่นะกองหลัง เพราะว่าแบบบางทีผมก็ไปดึงตำแหน่งเขาออกมาอย่างเงี้ย ถึงบอกบางทีก็ คนเล่นเข้ามือก็คือเล่นเข้ามืออ่ะใช่ไหม เหมือนฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นก็เอาฟาน โดนเบียด2ออดินี่เราเร็วกว่า นี่แหละบัตรไหลของจริง สวยบุฟฟอนเหนียวอ่ะ เอาเป็นว่าจำไว้ว่าบุฟฟอนเหนียว คาร์ลอส สวย โอ้ยโอเว่นเอาเรื่องมา ไม่ให้ขึ้นบอลเลย ฟานเฮ้ยวิ่งสู้ได้เหรอ โอ้โหถ้าได้เปิดคอร์สกลับเข้ามานะประตูเขาดึงออกไปแล้วอะ เบ้ยเสียดาย เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ก่อน มาไมเคิลโอเว่น ชวาเมนดี แบ็คแคม ไปละผมไปแล้วอย่างนี้ เย้ ติดสวย double แทง ไม่มีการต่อบอลนะมีแต่ double แทง5 โมง ไม่ค่อยมีบทเลยว่ะ เหมือนว่าสังเกตป่ะเขาจะผมว่าผมไม่ได้ดึงเขาแล้วนะแต่เหมือนว่าที่มีคนบอกว่าลองให้ AI เล่นให้อ่ะแล้วฟานบูแตงเขายืนหลุดตำแหน่งดูนะ มันเขาจะชอบไปยืนยังไงไม่รู้อ่ะ คือเราต้องบังคับเขาอ่ะมันถึงบอกว่าเป็นตัวเล่นยากไงค่าพลังสวยแต่เล่นยาก โอ้ย นิ่มๆเลย ไมเคิลโอเว่น สวยสวยสวย บุฟฟอร์มเอาไม่อยู่หรอกเจออย่างเงี้ย เพราะว่าเขาชิ่งแบบเราไม่ได้บอลเลย แล้วมัวแต่โม้ด้วย ว้าย โอ้ฟันบูเต็งเขา เนี่ยลูกหม่งเนี่ยก็กินขาด ผมดึงขึ้นมาเลย ผมว่าส่วนตัวผมใช้โทนี่อดัมเข้ามือกว่าว่ะผมยังไม่คุ้นกับเขาอะ ว่าโทนี่อดัมผมใช้ตั้งนานแล้วไง โอ้หลายเกมแล้วอะจะไม่100-200 เกมแล้วเหรอโทนี่อดัม อยู่ก่อนมาดินี่อีก <laughs> อยู่พอๆกับบุฟฟอนอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ บุฟฟอนนี่ตัวแรกๆเลย ไปละ วางบอลเป็นไง ก็เกือบโอเค แม่ง เฮ้ยอย่าไปเกี่ยงกันสิลูก ต้องปรับต้องปรับ เฮ้ยโอ้โหผมอะไรวะ ฟานนะลูกกลางอากาศยังไงก็สู้ได้อะ เพราะว่าสูงจัดไม่ต้องจำเยอะก็ได้นะ ดูดิ ยอมรับเลยว่าเป็นตัวเล่นยาก โอ้โห เฮ้ยถ้าเราสังเกตฝั่งนู้นจะชอบดึงประตูออกมานะ เราต้องฉวยโอกาสนะ โอ้ยเกือบมีลูกปาฏิหาริย์ โอ้ยมงไม่ตรง เราได้สวนแล้วเราเริ่มสวนแล้วเราเริ่มสวนแล้ว ผมไม่กล้าปรับให้เป็นบวกนะเพราะว่า ขึ้นมาแน่นอน <laughs> หลุดแน่นอนนี่ขนาด ไม่ได้ปรับ โอ้โห ชิบหายแล้ว หลุดเลย หลุดเลยงี้ 2-0 <laughs> ขอโทษ ผมว่าอยู่ที่ผมป่ะ เกมนี้ทุกคน ผมพยายามแล้ว ผมว่าเกมนี้ผมพลาด ทุกคนนะ จริง ส่วนตัวผมว่าเขาเก่งเว้ยแต่ผมอาจจะยังเล่นไม่เข้ามือยังไม่รู้วิธีเล่นเว้ย เพราะปกติผมชอบดึงตัวไงแล้วมันกลับไปแย่งบอลทันแต่นี่แบบไม่ทันอะ ผมก็ลองปรับค่าพลังนะเหมือนก็จะวิ่งได้อยู่นะ ผมว่าอีกสัก 10-20 เกมอะผมน่าจะเล่นเข้ามือ 5.0 โอ้โหบุฟฟอนจริงๆบุฟฟอนก็ควรได้นะเซฟลูกพีคๆเยอะอยู่นะบุฟฟอนอะ ไป สแต็กเป็นไงทุกคน เยอะ เซฟ5บุฟฟอนเซฟ5แต่ทำไมไม่ได้เรตติ้งสูงกว่านี้ คน หวังว่า ทุกคนจะพอใจกับการรีวิวคลิปของเราเนาะ <laughs> ไม่ได้จริง สำหรับใครเล่นเข้ามือนะ จริงผมขออีก สักหน่อยอ่ะจริงๆให้เล่นไปเรื่อยๆกัน จริงยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่จริงๆส่วนตัวผมอ่ะ ผมยังทำอะไรเขาเยอะไม่ได้ รีวิวอะไรเยอะไม่ได้ ไปทุกคนขอบคุณครับสำหรับการ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย